เธอทำอะไรอ่ะ
คิดเลข
คิดเลขเอาวันนี้เราไปไหนเนี่ย
วันนี้เราจะเดินทาง ไปนคร นครอะไรอ่ะ
นคร นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่นครสวรรค์เหรอ
ไม่ใช่นะครับ จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่เบตงครับวันนี้เราเป็นวันเดินทางนะครับผมหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ มืดนะอ่าตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่พระรามสองแล้ว นะครับผมสองทุ่มกว่าๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไหวแค่ไหนก็นอนแค่นั้นถ้าเราไม่ไหวแล้วก็นอนโรงแรมนะครับถ้าเราไหวแล้วก็ยิงยาวถึง นครศรีธรรมราชจากนี้ไปก็เจ็ดร้อยโลนะครับนครแต่ถ้าไปเบตงก็เป็นพันโลครับเบตงเราน่าจะไปอีกวันหนึ่งเพราะว่ามันไม่สามารถเดินทางได้วันเดียวครับผมร่างกายไม่ไหวครับ
ไม่ไหวจะเคลียร์
ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเดินทางดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง ยามค่ำคืนนะ
ดึกแล้ว
โอเค ไปละ
เจอกัน
โอเคครับวันนี้เราก็ขับรถมาถึงที่ เอ่อน่าจะ อำเภอปราณบุรีนะฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกับตีหนึ่งแล้ว เรากะว่าจะยิงยาวหรือจริงว่าเราจะแวะชะอำก่อน ทีนี้กะว่าจะเอาแค่ไหวพอ ไหวตรงไหนก็ ตรงนั้น แต่อาจจะถึงวัดตะไคร่ก่อน เราอาจจะเข้าไปกราบไหว้บูชาวัดตะไคร่เจดีย์ก่อนที่แรกก่อนที่จะไปเบตงอาจจะนอนที่นครศรีธรรมราชคืนหนึ่งหรืออาจจะนอนข้างห้างก่อนก็ได้ถ้าง่วงนอนครับตอนนี้ก็แวะเซเว่นก่อนนะครับ ซื้อของก่อนให้อมวยวาไปซื้อของก่อน ไปเดี๋ยวไปต่อครับ เดี๋ยวรอหมวยวาขึ้นรถก่อน เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ท่านนิดหนึ่งว่าเป็นไงมั่งง่วงนอนไหม นี่นะครับ เราสั่งให้ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่งครับ แต่ซื้อกาแฟมาให้เราครับตอนที่เรากินกาแฟมาเมื่อกี้นี้ครับดูไว้นะครับ ดูให้ดีสุดยอดแล้วเอาหมวยวาครับ
ก็สั่งแบรนด์นี้ก็ซื้อแบรนด์นี้ก็ถูกแล้วไง
เออ คนขับแล้วกิ้ว กิ้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่า ฝนตกตลอดทางแล้วท่านผู้ชมอาจจะตกถึงนู่นเลยนครศรีเลยก็ได้ครับตกตลอดทางรถก็ติดติดนะครับผมไปเดินทางแล้ว
มันถนนไง
ไปเดินทางแล้ว ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บางสะพานแล้ว ปั๊มพีที
มาทำอะไรตอนนี้
ง่วงครับจอดพักรถนิดนึงนะฮะ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อเราพยายามจะให้ถึงวัดตะไคร่เจดีย์เช้าหรือเจ็ดโมงก็ได้ถ้าไม่ง่วงแต่แต่ถ้าง่วงเราก็จะจอดนอนรีสอร์ทก่อนจะไม่ฝืนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า เราจะถึงวัดตะไคร่เจดีย์กี่โมงนะครับนี่ซื้อขนมแล้ว กินต่อ
ไม่รอแล้ว
นะฮะไม่รอแล้วนะ
นี่นี่กี่โมงแล้ว
นี่ ก็หลายโมงอยู่นี่เราพักรถอยู่เปิดเครื่องเปิดฝาเครื่อง ระบายความร้อนก่อนฝนตกข้างทางอะไรแล้วก็ระ ระบายความร้อนหน่อยครับ โอเคครับขับรถต่อดีกว่าใช่ไหม
สามสี่สิบแล้ว
เออ ไปขับรถต่อดีกว่า
ถึงนู่นกี่โมง
ไม่รู้
เดี๋ยว
ครับเรา ถึงไหนแล้วเนี่ยชุมพรแล้ว ชุมพรจะถึงสุราษฎร์แล้วนี่อันนี้คนงอแงครับนี่ คนงอแงตื่นนอนมาจะพาไปกินโจ๊กก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงหน้าเป็นไง นี่ดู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 เดี๋ยวเราไปกินโจ๊กที่ปั๊ม แป๊บนึงนะจอก่อนจอก่อนจอก่อนคุณ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคนงอแงไม่ยอมเข้ากล้องฮะ เดี๋ยวเราปิดปิดรถก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินโจ๊กก่อนนี่ฟ้าเริ่มสว่างแล้วผมยังไม่นอนเลย นอนบนรถนอนไม่หลับอ่ะต้องไปหารีสอร์ทนอน หกโมงเช้าแล้วเนี่ยจะหกโมงเช้าแล้วไป หลังจากที่เราไปรอกินโจ๊กครับร้านโจ๊กยังไม่ขาย เราก็เดินทางต่อครับ เดินทางต่อไปที่ สุราษฎร์ธานีเลยนะครับอาจจะไปดูร้านโจ๊กที่สุราษฎร์ธานีกินนะครับแล้วก็ไป ที่นครศรีธรรมราชตอนนี้ หกโมงนิดๆนะบรรยากาศเริ่มเช้าแล้วนี่ครับ ยังไม่นอนแล้วครับผมยังไม่ได้นอนเลยนะ บอกก่อน ไปเดินทางต่อละ โอเคครับเรามาถึงที่ไหนเนี่ย แวะกินข้าวแกง
ซูมหน้าหน้าไม่ต้องซูมนะตอนนี้หน้าไม่ซูม
อ่า สุราษฎร์ธานีครับ นี่สุราษฎร์ธานีนี่ ให้มาว่ากินข้าวก่อนนะครับ นี่ดูดิดูดูดูนี่นี่ นี่คือไข่เค็มนะ เห็นไข่เค็มเปล่า นี่
อันอันนี้นี่เห็ดปลา
มีน้ำพริก เห็ดปลาใช่ไหม
ต้องซูมหน้าคุณ
นี่ครับเห็ดปลานี่ดีอาหารใต้ครับของแท้นะ
ต้องตื่น
เดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่าดูอากาศยามเช้า อากาศกำลังดี โอเคครับกินก่อนเดี๋ยวไปต่อ ยังไม่ได้นอนอีกแล้วอืม หลังจากเราไปวัดตะไคร่เจดีย์ครับเราก็มานอนที่หาดใหญ่ขับรถมาทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับได้พักไปแค่นิดเดียวแล้วอันนี้เราอยู่ร้านไหนเนี่ย
วันนี้เราอยู่ร้านนายาวนายาวนะนี่ดูกับข้าวร้านนายาวที่หาดใหญ่ใช่
อยู่ที่ไหน หาดใหญ่ อ่าดี
ในกรุงเทพ ใช่หนูมาจากกรุงเทพ
นี่ฮะ คนถ้ามาเที่ยวต้องมาถึงร้านนี้นะบอกเลยว่าร้านนี้ของกินเพียบนี่เราสั่งมาเป็นอาหารจีนนะอาหารจีนที่หาดใหญ่ดูดิหลายชามมากอาจจะไม่ถ่าย กินให้ดูนะแต่บอกขอกินก่อนเพราะว่าหิวมากเดี๋ยวเราให้หมวยว่าเขาคุยอีกหน่อยแล้วกันนะกำลังคุยกับ คนในร้านอยู่ร้านในยาวนะครับอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะ สั่งกับข้าวอะไรมามั่ง
วันนี้ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะร้านข้าวต้มนายยาวที่
หาดใหญ่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเบตงต่อนะฮะนี่ฮะของที่เราสั่งมานี่อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็ดพะโล
เป็ดพะโล้นี่
้ อันนี้นี่เต้าหู้ทรงเครื่อง
อ่านี้
อันนี้นี่ปลากระพง อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่า อันนี้
ไอ้นี่แกงป่า
อ่าแล้วนี่อะไร
ปลากระพงหัวยะผัดไข่
อันนี้
ผักน้ำ
ผักน้ำ
กินไปเลยไหม
ใครมาหาดใหญ่ก็ต้องกินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะหิวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมไป กินก่อนนะครับผมนี่
นี่มีหนำเลียบ
น้ำเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งครับนี่เต็มจานครับผมโอเคครับผมร่อยอย่างคู่นะ
นี่มาจากไหนตรงนั้น มันทำไมไม่
ไปไปเที่ยวไปตรงบ้าน
โอ้บ้าน
ครับ
โอ้
ครับผม
ไล่ดำปีนะไม่รู้คนใต้ก็เลย
โอเคแล้วขอตัวกินก่อนนะฮะ
มีผักน้ำเลียบด้วยผักน้ำเลียบลืมลืม
นี่โอเคครับ เมื่อคืนเราจะไปกินข้าวมาก็กลับก็ฝนตกหนักไม่ได้ถ่ายเลย วันนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปเบตงตอนนี้ แปดโมงแล้วเนี่ยดูฝน ฝนหนักมากครับนี่โรงแรมกินอาหารเช้าก่อน เออหมายว่าเพิ่งตื่นเขาไปถ่ายรูปพรีเซนเตอร์มาอ่านี่เราไปไหน
นี้จะไป
ปัตตานีก่อนนะ
ใช่ไปปัตตานีก่อนแต่ว่า
ปัต
ฝนยังไม่มีป้ายถึงนู่นฝนจะหยุดหรือยัง
ใช่ลำบากหน่อยฝนตกเที่ยวยากเดี๋ยวไปเจอกันที่เบตงเลยแล้วกัน
ใช่
เอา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  ep นี้ลงก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเก็บภาพบางส่วนแล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็น ep หนึ่งนะโอเคไป กินข้าวแล้ว